สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าอยู่ด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่เจ็ด รู้จักคริสตจักร อี พี ที่เจ็ดสิบหก ศาสนาพิธีในคริสตจักรมีอะไรบ้าง หนึ่ง พิธีบัพติศมา ให้เรามาอ่านมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้า โรมบทที่หกข้อสามถึงข้อห้า
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขา ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์
ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราผู้ที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้ว เราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์แล้วในการตายอย่างพระองค์ เราก็จะเข้าสนิทกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตายอย่างพระองค์ เรารู้แล้ว
พี่น้องครับในวิชาปรัชญาศาสนา เขาให้ความหมายกับศาสนา ว่าต้องมีส่วนประกอบสามสิ่งนี้ สามส่วนนี้ ถึงจะถือว่าเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบ หนึ่ง ต้องมีศาสดา สอง ต้องมีคัมภีร์ สาม ต้องมีพิธีการ ฉะนั้นใน ปรัชญาศาสนา ได้รวม คริสต ศาสนา เป็นศาสนาคริสต์ แต่ว่าผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ไม่ชอบคำว่าศาสนา เพราะพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ไม่ใช่ศาสดาผู้สอนศาสนา และคัมภีร์ของเราเป็นการเปิดเผยมาจากพระเจ้า ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยคำสอนของมนุษย์ และในพิธีกรรมต่างๆในคริสตจักรเรามีแค่สองพิธีศาสนาหลักๆเท่านั้น และก็ไม่มี พิธี ขั้นตอน ว่าลักษณะพิธีต้องทำอย่างไรหรือ ขั้นตอนเป็นอย่างไร ฉะนั้น เราอยู่ในวงของคริสตจักร เรามีหลายหลายคณะ ที่อยู่ร่วมกันในอาณาจักรของพระเจ้า แต่ละคณะอาจจะจุดเน้นที่ไม่เหมือนกัน และวิธีลักษณะก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือ การสำแดงหรือความหมายในพิธีนั้นๆฉะนั้นให้เราจงให้เกียรติกันและกัน ในคริสตจักรต่างคริสตจักร ต่างคณะ ที่ใช้พิธีที่ต่างกัน ขอให้ เรามี เป้าหมายเดียวกัน เป็นเรื่องที่สำคัญ แม้ว่าในพันธสัญญาเดิม มีพิธีกรรมต่างๆอย่างละเอียด แต่ว่าพิธีเหล่านั้นเป็นการสำแดงถึงพระเยซูคริสต์ คือการไถ่ของพระเยซูคริสต์ และพิธีเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ขั้นตอน แต่เมื่อ ความจริง มาถึง ผู้ที่ถูกสำแดงมาถึง การสำแดงและขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ก็จบลง ฉะนั้นในคริสตจักรเราไม่มี พิธี ต่างๆในพันธสัญญาเดิม แต่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสสั่ง พิธีสองพิธี เช้าวันนี้เรามาไข้ควร หนึ่ง ศาสนาพิธีบัพติศมา หรือว่าพิธีบัพติศมา ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้า มาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบหก เมื่อพระเยซูคริสต์ได้ตรัสสั่งให้สาวกจงออกไปสั่งสอนคนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้เขารับบัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นเรามาไข้ควร พิธีบัพติศมา หนึ่ง เมื่อคนคนหนึ่ง ได้ฟังข่าวประเสริฐ และสำนึกถึงตนเองเป็นคนบาป และกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่อำนวย คนคนนั้นควรจะรับบัพติศมา เพื่อสำแดงความเชื่อของเขา เพราะบัพติศมาเป็นการเข้าส่วนในความตายของพระเยซูคริสต์ พระองค์ตายเพื่อเราเราก็ตายพร้อมพระองค์ และพระองค์ฟื้นคืนพระชนชีพเราก็สำแดงในการรับบัพติศมา การการ ฟื้นชีพ ร่วมกับพระองค์ ในโรมบทที่หกข้อที่สามถึงข้อที่ห้า ฉะนั้นเมื่อลงไปในน้ำ ถือว่าเราตายร่วมกับพระองค์เมื่อเมื่อ ให้ จุ่มลงไปในน้ำ หมายความว่าเราฝังพ้องพระองค์เมื่อเราลุกขึ้นจากน้ำหมายความว่าเราฟื้น พ้องกับพระองค์ สอง การรับบัพติศมาจะรับบัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือรับบัพติศมาเฉพาะในนามของพระเยซูคริสต์เท่านั้น พี่น้องครับเรื่องนี้เช้าวันนี้ จะไม่สามารถที่จะแบ่งปันเพราะมันจะกินเวลา ฉะนั้น ในหลักการ เราให้บัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะพระคุณความรอดมาจากพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และผู้ที่รับบัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ หมายถึงเขาเข้าส่วน หรือว่าเขา เป็นคนของพระองค์ คนของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอง อ๋อสามนะครับสาม ใครสามารถรับบัพติศมา ผู้ที่ เชื่อ อย่างชัดเจน และต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของตนเอง คนคนนี้ก็สามารถที่จะรับบัพติศมาเข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้น ผู้เชื่อทุกคน ถ้า สภาพสภาพ แวดล้อมอำนวยเราควรจะรับบัพติศมา สี่ ใครสามารถที่จะให้บัพติศมา ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ หนึ่ง ผู้ที่ออกไปประกาศ มีสิทธิและหน้าที่ที่จะนำคนนั้นเชื่อและให้บัพติศมากับคนนั้น ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้า พระองค์ตรัสสั่งให้สาวกว่าจงออกไปประกาศสั่งสอนคนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้เขารับบัพติศมาในนามของพระบิดาและพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับ ถ้าสาวกคนหนึ่งหรือผู้เชื่อคนหนึ่งที่เป็นสาวก ออกไปประกาศในต่างถิ่น เมื่อคนนั้นเชื่อและคนนั้นถามว่าต่อไปจะทำอย่างไร ต้องรับบัพติศมาแล้วใครจะให้บัพติศมาหรือไปรออัครทูตมาจากที่อื่น หรือว่าไปรอศาสนาจารย์มาจากที่อื่น เรื่องนี้ผมเพื่อรับบัพติศมาผมรอสองปีนะครับสองปี เพราะ ในเวลานั้นคริสตจักรเบเอลที่กรุงเทพไม่มีศาสนาจารย์ ต้องรออาจารย์ที่กลับไปต่างประเทศแล้วกลับมาถึงจะให้บัพติศมาได้ ในที่นั้นมีผู้รับใช้อยู่แต่ว่าให้ไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่ศาสนาจารย์ พี่น้องครับ ถ้าเราดูอีกเมื่อพระเยซูคริสต์นำสาวกออกไปประกาศ ในเวลานั้น มีคนเล่าหรือว่ามีคนมากมายไปรับบัพติศมากับพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วพระคัมภีร์เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูไม่ได้ให้พิธีบัพติศมาแต่สาวกต่างหากที่ให้บัพติศมาอยู่ในยอห์น บทที่สามข้อยี่สิบสองและบทที่สี่ข้อที่สองอย่างชัดเจน ฉะนั้น ผู้เชื่อ หรือสาวกของพระองค์หรือว่ามัคคนายกผู้ปกครองก็สามารถให้บัพติศมาให้เราดูในกิจการบทที่แปดข้อสิบสอง ข้อที่สามสิบหกถึงสามสิบแปด ห้า บัพติศมาสามารถที่จะให้ คนคนหนึ่งได้รับความรอดไหม ไม่ได้นะครับ บัพติศมาไม่ไม่ได้ ไม่สามารถทำให้คนคนหนึ่งที่รับบัพติศมารอด แต่ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ผู้ที่รอดแล้วต้องรับบัพติศมาสำแดงความเชื่อของเขา หก การการรับบัพติศมา เราจะใช้ พิธี แบบไหน เพราะ ต่างคณะ ก็มีพิธีที่ต่างกัน แต่ตามหลักการแล้ว เรารับบัพติศมา ที่เข้าไปในน้ำหรือว่าสิงจุ่ม แต่ในเหตุการณ์พิเศษ และกรณีพิเศษเราก็ใช้ศีลพวง เช่นว่าคนคนหนึ่ง ผ่าตัด และหรือว่าอายุมากแล้ว กระจายรับเชื่อในโรงพยาบาล ในเวลานั้น เราไม่สามารถที่จะนำเขาลงในน้ำ หรือว่า กรณีอื่นๆ ในลักษณะอย่างนี้พี่น้องครับ เราจำเป็นต้องใช้ศีลพวง ให้เขารับบัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้เขารู้ว่าการน้ำความหมายของการรับบัพติศมาคืออะไร ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ผู้ที่เชื่อควรจะรับบัพติศมาจะใช้พิธีไหน จะอย่างไรขึ้นอยู่กับแต่ละคณะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์และรับบัพติศมาในนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ